สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงกันสนุกๆนะคะ เป็นการเลือกไพ่ทายดวงในหัวข้อที่ว่า ความรักของคุณและเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณและเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ เลือกไพ่เลยค่ะ จาก1ใน2ทั้ง2ใบนี้คุณชอบใบไหนเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักระหว่างคุณและเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์จะเป็นคนเลือกไพ่ให้นะคะ ไพ่ทั้งหมด มี กองนี้จะเลือกไพ่มา10ใบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระหว่างคุณ และเขาคนนั้นความรักเป็นอย่างไรเอ่ยสำหรับคนกองที่1นะคะ สำหรับคนกองที่1ตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีการเงินดีนะคะ โอ้โห คุณกองที่1เนี่ย เรียกว่าใช้ได้เลยนะคะ ฐานะทางสังคมคุณดีนะคะ คุณเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวนี้แต่ว่าไพ่มันออกมาดีมากเลยสำหรับตัวคุณนะคะ เนี่ยคุณ มีการ มีการติดต่อประสานงานเรื่องต่างๆเนี่ยดีมากเลยนะ ชีวิตของคุณเนี่ยเรียกว่าตัวคุณเองนี่ดีมากเลยนะคะ แล้วคุณก็มีการลงทุนอะไรบางอย่างซะด้วยนะสำหรับตัวคุณเองเนี่ย ช่วงนี้คุณมีการลงทุน นะคะ มีการคิดจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือเหมือนกำลังคิดที่จะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักเรื่องครอบครัวของคุณเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขา คนนั้นของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เขาคนนั้นของคุณกองที่1เขาคนนั้นกำลังคิดจะ สัมพันธ์ มีสัมพันธ์ทางครอบครัวคุณ หมายความว่าอาจจะคิดลงเอยอะไรเงี้ย อยากแต่งงานนะคะ อยากแต่งงานนะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณเนาะ เขาเป็นคนที่วางแผนเรื่องการเงิน ในเรื่องของการเงินเขาเป็นคนที่มีการวางแผนในเรื่องของการเงินดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลย เป็นคนรู้จัก มีใจที่แบบ คิดในเรื่องของเงินเงินทองทองอะ เรื่องอนาคตครอบครัวนะคะ คิดไปถึงเรื่องลูกนะคะ เนี่ย นะ เขาหรือเธอคนนั้นคิดไปถึงเรื่องลูกเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องความสมบูรณ์นะ แล้วก็ คิดไปถึง เครือญาตินะคะ หรือว่า มีน้ำใจอ่ะเป็นคนมีน้ำใจนะคะมีความยุติธรรมเรื่องเงินทองเนี่ยคือคุณสองคนอาจจะมีการวางแผนเรื่องเงินทองด้วยกันเราก็ได้นะคะความรักก็คืออยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ การที่มาคิดวางแผนกันถึงเรื่องอนาคตนะคะแล้วก็มีโอกาสนะ เดี๋ยวมาดูว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงเนาะมาดูว่า คุณจะได้ลงเอยกันไหมนะคะได้สร้างครอบครัวกันไหมหรือคุณเป็นคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยครอบครัวคุณเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะอาจารย์ขอเลือกไพ่2ใบนะคะ อ่ะ เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะกระทันหันเลยคุณทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่า พื้นฐานของคุณทั้งคู่ดีนะคะการวางแผนร่วมกันดีแต่ให้ระวังมือที่3นะ ช่วงนี้ให้มั่นคงต่อความรักหน่อยนะคะ อย่าคิดมีใครอื่นอย่าเพิ่งไป คือหมายความว่าอย่าใจวอกแวกอะให้แน่วแน่นะคะไม่งั้นทุกอย่างอาจจะพังได้นะคะ โอ้ เนี่ยเห็นไหมคะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเลยนะคะถ้าไม่มีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยโอกาสสำเร็จในชีวิตของคุณทั้งคู่เนี่ยมีสูงเลยนะคะ เนี่ยเรียกว่าความรักของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใครเห็นก็ต้องอิจฉานะคะนี่เป็นคำทำนายของคุณกองที่1นะคะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคะในหัวข้อที่ว่าความรักของคุณกับเขาคนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในระยะนี้ความรักของคุณและเขาคนนั้นเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู อาจารย์จะเป็นคนเลือกไพ่ให้คุณนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะเลือก10ใบนะคะเลือกไพ่คุณ10ใบมาดูตัวคุณก่อน คุณเป็นคนที่ ใช้ได้เลยนะ มีคนที่เป็นคู่รักที่ดีนะคะเป็นคู่รักที่ดี เป็นคนที่เอาการเอางาน นะเป็นคนที่เอาการเอางานเป็นคนเข้มแข็งอะเป็นคนที่ ใจคอใช้ได้พื้นฐานเรื่องนิสัยใจคอดีเลยนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคนหรือเปล่าเนี่ยเป็นหัวหน้างานนะอยู่ในที่ทำงานหรืออะไรก็ช่างอะคุณเป็นหัวหน้านะคะเนี่ย นะคุณได้ Emperor คือคุณเป็นหัวหน้าเขาอะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนี่ย ถึงมีอุปสรรคคุณก็สู้ไม่ถอยนะคะ ก็เรียกว่าคุณก็มักจะได้รับชัยชนะนะคะคุณมักจะได้รับชัยชนะในเรื่องของ งานในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวของคุณนะ เดี๋ยวมาดูคู่ของคุณเป็นยังไงนะคะ มาดูคู่ของคุณ คู่ของคุณก็ เนี่ย เขาเป็นคนที่เฉยๆนะ เป็นคนเฉยๆ ไม่ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเป็นใคร เป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจอะไรอ่ะเขาเฉยๆอ่ะเขายังไม่คิดอะไร ใครหยิบยื่นอะไรให้เขาก็ยังเฉยเนี่ย ดูสิ แต่เป็นคนที่ เนี่ย มักจะเป็นคนที่ คือ คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ยุติธรรมนะ เป็นคนที่ มักจะมีเหตุการณ์ ที่ให้เขาเป็นคนที่เหมือนว่าถ้าคุณกำลังคบเขาอยู่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจเขาเองได้นะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป เขาหรือเธอคนนี้เนี่ย หรือไม่ก็ หน้าที่การงานของเขาหรือเธอคนนี้เกี่ยวข้องกับกฎหมาย อาจจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะ เป็นไปได้นะคะ มาดูตัวเขาต่อว่าเป็นยังไง ช่วงนี้อยู่ในช่วงลุ่มหลงเสน่ห์กันและกันนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นของคุณ เขาก็เป็นคนที่ หนักเอาเบาสู้นะ เป็นนักสู้เขาหรือเธอเป็นนักสู้นะคะ เป็นคนที่ คิดลงหลักปักฐาน นะคะ ในเรื่องความรัก ในเรื่องการงานก็โอเค ใช้ได้นะคะ ก็คือคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมาย อาจจะเป็นนักกฎหมาย นักปกครองอะไรเงี้ย เกี่ยวกับสถานที่ราชการที่เกี่ยวกับกฎหมายก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ คนนี้ เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับคุณทั้งสองคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกระทันหันนะ ไม่ว่าคุณที่เข้ามาดูจะแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานก็ตามนะคะ เนี่ย ถ้ายังไม่ได้แต่งงานจะมีการขอความรักกันนะคะ เร็วๆนี้นะ จะบอกว่าฉันรักเธอนะ ฉันจะแต่งงานกับเธอแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็เป็นการช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะของคุณทั้งคู่ เดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งค่ะ แต่ เหมือนว่า นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย ให้ดูแลกันและกันให้ดีๆนะ ถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบอกรักนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปปฏิเสธนะคะ อย่าพูดอะไรให้เขาเสียใจหรือเสียความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เซนซิทีฟหน่อย ถ้าได้ใบนี้นะคะ เนี่ยต้องประคับประคองความรักของคุณทั้งคู่นะคะ คือต้องทนุถนอมน้ำใจกันนะคะ สำหรับคนที่ดูไพ่ ใบที่2นะคะ ถ้าสนใจช่องนี้อย่างไร อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ